สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ ก็ช่างต้นอีแต๋นซิ่งครับ นี่ครับ FC ถามหาเจ้าปีศาจครับผม ก็ขึ้นเต็มแล้วครับจอดรอแล้ว ก็นู่นแหละ13-14 ตันนั่นแหละครับ ถ้าสูงขนาดนี้เพราะว่ากระบะใหญ่กระบะยาวครับ ก็ทุกเที่ยวไม่ต่ำกว่า13 ตันครับคันนี้ ใช้เครื่อง ZT155 ครับผม แล้วก็เป็นเกียร์2ลูกครับ แล้วก็วินล่างครับมีไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้คอเวียงอ่ะ ไอ้เหล็กทวงคอเวียงอ่ะ วินล่างก็8 นิ้วครับ วินบน ประมาณ4 นิ้ว นะครับ ก็เกียร์2ลูกอ่ะ ไม่รู้จะส่องเห็นหรือเปล่าเนาะอยาก เดี๋ยวไปส่องให้ดูครับ นี่ครับ เกียร์ลูกแรกก็เลย เกียร์ลูกแรกก็จะเป็นเกียร์กระปุก เกียร์กระปุกของรถกระบะรถปิกอัพธรรมดาครับผม เกียร์ตัวนี้น่าจะเป็นของมิตซูหรือเปล่า น่าจะเป็นของ L200 ครับตัวนี้ แต่เกียร์ลูกหลังก็จะเป็นเกียร์ส่วนมากจะเป็นเกียร์ของ Isuzu เป็นเกียร์สายครับ โอ้นี่หัวกะโหลกปีศาจครับ อย่างเท่เลยเนี่ยเดี๋ยวต่อเข้าไปกันโน่นครับ นี่ครับเกียร์ลูกหลังครับ เกียร์ลูกหลังก็จะอยู่ใกล้ๆกับเกียร์ลูกหน้านั่นแหละ ก็ ไม่ไกลกันมากเท่าไหร่ครับ ขอให้เป็น2ลูกครับตัวนี้ก็มีแบบ วางกระบอกดำด้วยนะเนี่ย วางกระบอกดำแต่ว่า ขนอ้อยครับไม่ต้องดำ ทำแบบแนว รอทำดำนั่นแหละ อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับรีวิวก็ประมาณนี้แหละเนี่ย นี่ เกียร์ลูกสองครับ ก็นี่ครับลองประดิษฐ์ทำกันดูครับเนี่ย ใส่คอเวียงตัวเนี้ย มันก็ช่วยแบบ แรงหน่อยนะนี่ เห็นช่างหนุ่มเขาขับก็แรงดีนะ เนี่ย13-14 ตันกันเนี่ยออกไร่มาแบบ แรงดีมากเลย ทำหนักๆก็ทำลูกเตะเลยครับ ทำลูกเตะออกมาด้วย เวลาสายพานหย่อนก็ ตึงลูกเตะให้มันสายพานมันตึงครับ ถ้าจะคนหนักๆครับ ไอสีเนี่ย ทำเองครับสี เปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีดำซะเลย นี่ครับ โอ้ย ยากเนาะ มันต่ำแล้วมันจะซุกเข้าไปไม่ได้นะ แต่ว่าท่านใดที่มีอีแตนอยู่แล้วครับอีแตนสี่ล้อปกติทำนาอยู่แล้วก็แค่ เพิ่มเกียร์อีกลูกแล้วก็เพิ่มขานหลังอ่ะ แค่นั้นเองก็ขนแบกได้แล้วครับหรือไม่ก็เปลี่ยนเป็นสโล ก็ได้ครับ คัน8ล้อคัน10แรงนั่นก็เกียร์ลูกเดียวครับสโลครับ หนักๆอย่างเงี้ยต้องเกียร์2ลูกฮะ ประมาณนี้ครับก็มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วมันก็มีอยู่แค่เนี้ย ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ